ครีมสเต็มเซลล์ใช้ดีจริงค่ะ ทาก่อนแต่งงาน1 เดือน หน้าเรียบเนียนดีมาก ไม่ต้องเข้าคลินิกเลย ส่วนผสมหลักของมนตราครีมสเต็มเซลล์จะเป็นนวัตกรรมไฟโตเซลเทคซึ่งเป็นสเต็มเซลล์จากพืชอยู่ถึง 2 นวัตกรรม ไฮยาคอมเพล็กซ์ซึ่งโมเลกุลเล็กมาก จะเติมความชุ่มชื้นได้ทุกชั้นผิว ช่วยให้ผิวเราเก็บกักน้ำไว้ในผิวได้นานขึ้น พรีเมียมวิตามินซีหรือโกลเด้นซีนวัตกรรมสเต็มเซลล์พืชจะช่วยฟื้นฟูสเต็มเซลล์ผิวของเราเอง ทั้งชั้นหนังกำพร้าและชั้นหนังแท้ ผิวเรียบเนียนนุ่มชุ่มชื้น ทารอบบริเวณดวงตาได้ริ้วรอยลดลง วิธีใช้รอบแรกทาทั่วหน้าไปเลย รอบที่สองนะ ทาซ้ำซ้ำซ้ำบริเวณที่เป็นริ้วรอย ผิวเรียบเนียน แต่งหน้าง่ายมาก 1 หลอดปริมาณ 30 กรัม ใช้หลังล้างหน้าเช้าและก่อนนอนนะคะ สั่งซื้อในตะกร้า TikTok ได้เลยค่ะ